ตัวอย่าง โอ้ยวันนี้ฉันต้องออกกำลังกายแหละเห็นใครๆก็บอกว่าฉันอ้วนเฮ้ยฉันต้องผอมแล้วเอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะเออเออเอ้ยอะเอ้ยอะเฮ้ยเอ้ยอะเอ้ยอะเออเออเออเอ้ยฉันนั่งพักก่อน เอาเลื่อยมาเลื่อยเลื่อยเร็วเร็วเลื่อยเลื่อยเลื่อย พี่อ้อมของฉันได้ได้ เฮ้ย มาแกล้งกันต่อ ไปกันกว่า ลาลาลาวันนี้ฉันกินกาแฟสดๆร้อนๆดีกว่าเอ๊ะใคร เฮ้ยใครโทรมาน่ะ ฮัลโหลคะไปรษณีย์เหรอคะ อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ อุ้ยไปรษณีย์มาส่งตอนนี้ได้ไงเนี่ย เอาเกลือมาโรยกัน ไป ไหนพัสดุมีอะไรบ้างเดี๋ยวเกิด ใครใส่อะไรเนี่ย <coughs> ขมแบบนี้ <coughs> ใครใส่อะไรเนี่ย จืดหมด ต้องไปออกกำลังกายเนี่ย ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายโอ้ยออกกำลังกายออกกำลังกายโอ้ยออกกำลังกายออกกำลังกายโอ้ย มามามาเดี๋ยวคุณคุณนกเล็กวิทย์เองอุ้ยอุ้ยจำบึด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  โอ้ยที่รัก อะไรเหรอครับ เราแกล้งเด็กกันดีไหมเฮ้อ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 ก็ดีนะเจ๊ะเฮ้อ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  เดี๋ยวไปนั่งพักกันดีกว่านะคะเฮ้อเฮ้อเฮ้อก็ได้ ท่าทางจะฟิตดูนะเจ๊ เอาเลื่อยมาไอเลสเลื่อยกัน ด้านหนึ่ง ลง ไปไปกัน ที่รักฟรังซิส อะไรล่ะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวฉันนั่งพักนะคะโอ้ย เฮ้ยไอ้ โอ้ยที่รัก <laughs> โอ้ยอย่าสิ วันนี้ เฮ้ยวันนี้ฉันเป็นวันครบรอบดีนะวันนี้มันเกิดฉันด้วยนะเอ้ย แต่ว่า Happy birthday to you เอ๊ะจะไปเอาช้อนก่อนแล้วช้อนอยู่ไหนเนี่ย ไอเลสมึงถืออะไรอ่ะนี่ไง ไส้เดือน โดยกัน อีซุ้มใหม่ ปิดปิดปุกปิดไว้ คือไอเด็กชั่ว เฮ้ยเฮ้ย มานี่ไอเด็กบ้า มานี่มานี่อยู่นี่นี่เลยไปอยู่ เฮ้ยทำไงดีอะเราอยู่ในเนี้ย คุณครูนกเล็กใจร้ายอะเอ้ยเราจะอยู่ยังไงเนี่ย เฮ้ยไงเขาเจอบัตรด้วยอะรูดเลยรูดเลยเร็ว เฮ้ย ไปไปกัน ไป เอาเฮ้ยครูล็อกเฉย ไอเด็กนรกจะไปไหน เฮ้ย ไปกันไปกันเร็ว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  เอ้ย เอ้ย ฉันจะล้างแค้นให้มันได้ได้ เฮ้ย